ทีนี้กิเลสประเภทความโกรธโกรธครั้งหนึ่งโกรธครั้งหนึ่งมันก็สะสมอนุสัยไว้หน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่งทุกทีเหมือนกัน ก็เรียกว่าปฏิฆานุสัยปฏิฆานุสโยปฏิฆานุสัย พร้อมเร็วที่จะเบียดเบียน ดังนั้นมันจึงง่ายที่จะทะเลาะวิวาทกัน เหมือนสุนัขพอเห็นหน้ากันก็แห่เท่านั้นแหละไม่ต้องมีอะไรกันไม่ทันจะมีอะไรกัน เพราะมันมีอนุสัยชนิดนั้นมาก พระเณรจึงชกต่อยกันแทงกันโดยช้อนส้อมเนี่ย เพราะมันมีอันธพาลแบบนี้ฝังอยู่ ในสันดานมากนัก เรียกว่าปฏิฆานุสัย ทีนี้กิเลสประเภทโมหะ เข้าไปสะสมไว้ก็เป็น อวิชชานุสัยอวิชชานุสัย ความเคยชินแห่งความ ไม่รู้ไม่มีความรู้ปราศจากความรู้ หรือถ้ามีความรู้ก็รู้ผิดผิดเรียกว่าอวิชชานุสัย เพราะฉะนั้นมันจึงโง่มันจึงปัญญาอ่อน มันทำอะไรอะไรเป็นคนปัญญาอ่อนเป็นทุกที แล้วมันก็ไม่รู้สึกตัวด้วยเอาสิไม่รู้สึกตัวได้ว่าปัญญาอ่อน มันก็เถียงไปตามแบบปัญญาอ่อน นี่ก็เป็นอันธพาล ชนิดที่สามที่ฝังอยู่ในสันดาน เรียกว่าราคานุสัยปฏิฆานุสัยอวิชชานุสัย ทางที่ลดได้ก็มีสองวิธี คือไม่เติม พอมีโอกาสที่จะเกิดกิเลสหรือเหตุให้เกิดกิเลสมีมาไม่เกิดไม่เกิด อย่างนี้เราไม่เติมคือลด มันก็ลดหน่วยหนึ่งลดหน่วยหนึ่งทุกคราวที่บังคับไว้ได้ไม่เกิดกิเลส นี่โดยการไม่เติม ทีนี้อีกวิธีหนึ่งก็คือเอาไฟเผามันเอาไฟลนมัน ไฟที่ว่านี่ก็คือวิปัสสนา ความเห็นแจ้ง ในความจริงของสิ่งทั้งปวง ที่ทำให้คนมันโง่มันหลง เพราะมันไม่มีความเห็นแจ้งมันไม่มีญาณทัศนะ ก็ทำให้เกิดญาณทัศนะ อยู่เรื่อยไป มันก็ลนหรือเผาไอ้อนุสัยนะ ให้ลดลงเหมือนกันลดลงเหมือนกัน ถ้าหมดก็เป็นการบรรลุมรรคผลสูงสุด ไม่หมดก็เป็นการบรรลุมรรคผลตามสมควร นี่คือการไปอบรมจิตที่เต็มอยู่ด้วยอนุสัยนั้น ให้เหมือนกับถูกเอาไฟลนอยู่ด้วยวิปัสสนา ดังนั้นเราจึงต้องทำวิปัสสนาหรือว่าควรทำวิปัสสนา มีหลายแบบหลายอย่างแต่ว่าที่เราเห็นว่าดีที่สุดเลือกมาดีที่สุดจากพระบาลี ก็คือแบบอานาปานสติ ควบคุมกายชนะกายให้ได้ให้ร่างกายอยู่ในอำนาจ ให้สงบระงับได้ตามต้องการ หมวดที่หนึ่งหมวดที่สองควบคุมความรู้สึกของกาย ที่เรียกว่าเวทนาเวทนา ที่ทำให้เกิด ความรักความหลงไหลมากกว่าอย่างอื่นนะทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายเวทนาเหล่านี้ ควบคุมมันได้ชนะมันได้ มันก็ไม่ดึงไปหากิเลส สกปรก หมวดที่สามบังคับจิตไว้ได้ หมวดนี้สำคัญที่สุดสำคัญที่สุดสำหรับวิญญาณแห่งความเป็นบรรพชิตหรือเป็นนักบวช ถ้าควบคุมจิตไว้ได้เนี่ยนั่นแหละคือความเป็นพระความเป็นพระอยู่ที่นั่นนะ ก็ฝึกควบคุมจิตให้ได้ รู้จักจิตทุกชนิดแล้วก็เลือกมุ่งหมายเอาอันที่สูงสุดสูงสุด บังคับให้บันเทิงบังคับให้ตั้งมั่นบังคับให้ปล่อยอย่างที่ปรากฏอยู่แล้วในหลักสูตร บังคับได้ ตามความประสงค์จิตก็อยู่ในสภาพที่ถูกต้อง และหมวดที่สี่ก็ทำให้ เกิดญาณ เกิดญาณที่สูงสุด วิปัสสนาญาณก็เรียกอะไรก็เรียก คือเพ่งพิจารณาอนิจจังอนิจจังอนิจจานุปัสสี เพ่งเห็นความไม่เที่ยงของทุกสิ่งทุกอย่างไม่ยกเว้นอะไรรอบตัวเรานอกตัวเราในตัวเรา เห็นแต่เป็นอนิจจัง โดยเฉพาะอนิจจังที่เราเคยหลงไหลมาแล้ว เห็นอนิจจังอนิจจัง ของอายตนะก็ดีของอารมณ์ที่มากระทบอายตนะก็ดีของเวทนาที่เกิดขึ้นก็ดี คือทุกอย่างที่เราทำทั้งปวงก็เห็นอนิจจังเห็นอนิจจัง เมื่อเห็นอนิจจังอยู่อย่างนี้เดี๋ยวมันก็คลายความยึดมั่นถือมั่นคือความโง่แต่เดิม มันคลายอยู่คลายอยู่มันก็หมดแหละถ้ามันคลายอยู่มันก็หมดแหละ พอหมดก็รู้ว่าหมดความยึดมั่นถือมั่น นี่หมวดที่สี่ เมื่อทำอยู่อย่างนี้มันมีอาการเท่ากับเอาไฟ คือวิปัสสนาไปลนเอาไว้ อนุสัย กองอนุสัยกองกิเลส ให้ละลายไปหรือจะใช้คำให้เบาบางไปเบาบางไปเบาบางไป นี่ก็ได้รับสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับมนุษย์ คือความไม่มีกิเลส แม้จะไม่มีผลถึงการบรรลุมรรคผลนิพพาน ก็มีผลดีวิเศษ มันจะหมดสันดานพาลสันดานอันธพาล ที่รักเร็วจนบ้ากาม ที่โกรธเร็วจนแห่แห่ทำ อันตรายเป็นอันตรายแก่ ผู้ข้างเคียง แล้วก็ที่หลงหลงจนทำอะไรไม่ถูกไม่สมควรแก่เหตุการณ์ ที่มันเกิดขึ้น มีการกำจัดความโลภกำจัดความโกรธกำจัดความหลงหรือกำจัดราคะโทสะโมหะ ด้วยการเอาไฟไปลนเข้าที่ คลัง ของมันคืออนุสัย ทำได้เป็นเวลาเท่าไรมันก็ลนตลอดเวลาเท่านั้น ทำวิปัสสนาเป็นเวลาเท่าไร มันก็เหมือนกับเอาไฟลนอนุสัยเป็นเวลาเท่านั้น มันเมื่อทำอยู่ทำอยู่ทำอยู่อนุสัยอันธพาล มันก็เบาบางเบาบาง การสะสม อะไร ความรู้สึกของจิตที่เป็นกิเลส นี่มันถูกละลายละลายละลาย โดยวิธีเอาวิปัสสนาลน และอีกทางหนึ่งก็ไม่เติมเข้าไปไม่ป้อนเข้าไปอีกไม่ป้อนเข้าไปอีกสำเราะสังวรระวังเป็นอย่างดีไม่ป้อนเข้าไปอีก ที่ข้างในนู่นมันก็คอยลดอยู่ลดอยู่ลดอยู่ แล้วเมื่อไม่ป้อนเข้าไปอีกมันก็ลดเหมือนกันมันลดเหมือนกันคือมันไม่เติมอาหารไม่เติม สิ่งหล่อเลี้ยง การทำวิปัสสนาจึงมีผลสำเร็จเป็นการบรรลุมรรคผลนิพพานเป็นที่สุด แม้ไม่บรรลุมรรคผลนิพพานก็เปลี่ยนนิสัยอันธพาลนิสัยพาล นิสัยอันธพาลทั้งในแง่ราคะโทสะโมหะ ให้ลดลงให้ลดลง เป็นที่น่าภาคภูมิใจอย่างภาษาว่ายังอยู่ในโลก แม้จะยังอยู่ในโลกเป็นวิสัยโลกียะนี่ ถ้ากิเลสมันลดลง หรือมันน้อยลงมันก็ดีดี ก็เรียกว่ามีจิตใจสูง ถ้ามองในแง่โลกุตระ มันก็ยิ่งดีเพราะมันใกล้พระนิพพานก็ไปทุกทีใกล้พระนิพพานก็ไปทุกที ใกล้พระนิพพานก็ไปทุกที ถ้าอยู่ที่นี่คือไม่ได้ ไม่ต้องการจะไปนิพพาน มันก็เป็นคนที่ ไม่เป็นอันธพาลแต่เป็นสัตตบุรุษ ผู้มีคุณธรรมมีความงามมีความดีมีความสงบระงับที่ น่ารักใคร่นับถือ และชีวิตของเขาก็จะเย็นเย็นเย็น ดีกว่าชีวิตร้อนชีวิตร้อน ร้อนด้วยราคะบ้างร้อนด้วยโทสะบ้างร้อนด้วยโมหะบ้าง ราคะไฟ แห้งร้อนเผา ไฟเปียกไอ้โทสะเป็นไฟแห้งร้อนเผา ราคะเป็นไฟเปียก โมหะเป็นไฟมืดมืด เป็นไฟเหมือนกันหมดทั้งความแห้งทั้งความเปียกทั้งความมืด โทสะโกธะนี่เป็นไฟลุกโพลงเป็นไฟร้อน แต่ถ้าราคะ โลภะนี่มันเป็นไฟเปียก แต่มันอันตรายเหมือนกัน โมหะเป็นไฟมืด เราก็ดับไฟ กิเลส เหล่านี้เสียก็เป็นการดับทุกข์ พระอริยเจ้าดับเสียทั้งไฟกิเลสและไฟทุกข์ จะเป็นพระพุทธเจ้าก็พร้อมทั้งวาสนา คือความเคยชินทางฝ่ายร่างกายฝ่ายวัตถุนี้ด้วย